สำหรับวิชาสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือคาบกิจกรรมเสริมก็คือคาบการบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ที่เราทำค้างกันเมื่อเช้าให้ลูกๆหยิบขึ้นมานะคะ แล้วให้ลูกๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด ที่เราได้ทำค้างกันเมื่อเช้า เปิดย่าง วิชาประวัติศาสตร์ เตรียมสีมาไว้ด้วย เพราะจะต้องได้ใช้สีแน่นอน สีไม้นะคะลูก นะคะ เตรียมขึ้นมา ซึ่งวันนี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ของลูกๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการทำเกี่ยวกับนี่เลย เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพ ระบายสีเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในอดีตเกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียนที่นักเรียนรู้สึกว่าชอบที่สุด เช่นบางคนชอบเหตุการณ์สงกรานต์ บางคนชอบเหตุการณ์ปีใหม่ อย่างเงี้ยลูกลองวาดเหตุการณ์ซิว่าเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้วที่ลูกๆชอบมากที่สุดกับครอบครัว เช่นเหตุการณ์ไปเที่ยว ฉันเหตุการณ์ไปเที่ยว เหตุการณ์ไปทำบุญนะคะที่ลูกๆไปกับครอบครัวแล้วลูกๆชอบมากที่สุด ให้ลูกๆวาดภาพลงไป ลูกๆชอบอะไรมากที่สุดที่ทำกับครอบครัวนะคะ มีความสุขที่สุดให้เลือกวาดมา วาดเลย บางคนชอบไปทำบุญกับครอบครัวมากที่สุด แล้วแต่เหตุการณ์บางคนไปเที่ยวนะคะ บางคนเอ่อเป็นเล่นสงกรานต์กับครอบครัว บางคนเอ่อเป็นงานขึ้นปีใหม่เข้าดาวนะคะ งานวันเกิดนะคะ ชอบมากที่สุดกับครอบครัว แต่ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ในชีวิตลูกๆนะ แล้วก็ตั้งชื่อภาพว่าชื่อภาพนั้นชื่อว่าอะไร เช่น บางคนว่าชอบมากที่สุดก็คือ เอ่อ วันปีใหม่ก็ได้ บางคนวันปีใหม่นะคะ บางคนไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ลูกจะตั้งเหตุการณ์ว่าได้ บางคนวันเกิดนะคะ ชอบที่สุดคือคนจัดวันเกิดให้คนเยอะแยะนะคะ มีอะไรอีกวันอะไรอีก ให้ลูกเลือกเอานะคะ ลูกชอบเหตุการณ์ไหน เดี๋ยวคุณครูจะถามนะว่าลูกวาดเหตุการณ์อะไร อย่างเช่นคุณครูจะถามจุใจ พี่จุใจวาดเหตุการณ์อะไรครับลูก วาดอะไรดีจุใจชอบอะไรมากที่สุด
วันเกิด
วันเกิดนะคะ พี่จุใจก็จะวาดเกี่ยวกับเค้กวันเกิดใช่ไหมลูก ลองวาด อาร์ตี้ชอบเหตุการณ์อะไรมากที่สุดครับ
ไกลแล้วแต่ที่ว่าว่าเราวันเกิดดีกว่า
วันเกิดเหรอ น้องแยมโลชอบเหตุการณ์อะไรมากที่สุดคะลูก
วันเกิดค่ะ
วันเกิด พี่เพชรชอบเหตุการณ์อะไรครับ
ไปแคมป์ที่ทะเลครับ
อ่าโอเคข้าวหอมชอบอะไรคะมากที่สุด
สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์อาชิค่ะ ชอบอะไรคะ
ทะเลค่ะ
ทะเลน้องอุ้มค่ะชอบอะไรคะ
ทะเลค่ะ
ทะเล คุณครูขออนุญาตปิดหน้าจอนะเพราะตอนนี้ทุกคนทราบแล้วนะคะคุณครูจะเปิดและถามแต่ละคนดีกว่าทำนะคะ ห้ามนั่งเฉยนะคะ เอ่อน้ำทิพย์น้ำทิพย์ชอบอะไรคะ
ทะเลค่ะ
ทะเลอาการ อาการลูก อาการชอบอะไรครับ อะไรนะพูดดังๆไม่ได้ยิน
การปกติครับ
หมายถึงชอบเหตุการณ์อะไรครับ ต้องมีอันที่ชอบที่สุดนะ ตั้งโอชอบอะไรคะ
ไปงานวัดเล่นชิงช้าสวรรค์
ไปเที่ยวชิงช้าสวรรค์นะคะ น้องไนท์ชอบอะไรคะ
ขึ้นเครื่องบินค่ะ เพราะว่าหนูเคยขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
อ่า ขึ้นเครื่องบินอันดาชอบอะไรคะ
ไปทะเลกับครอบครัวค่ะ
ไปทะเลกับครอบครัวออร์แกนค่ะ
วันตรุษจีน
วันตรุษจีนน้องบูมค่ะชอบอะไรคะ น้องบูมลูก
วันเกิดค่ะ
วันเกิด อ่าคุณเตชูค่ะเตชูชอบอะไรคะ
ชอบวันเกิดครับ
ชอบวันเกิดวันเกิดใคร
วันเกิดหนู
อ๋อวันเกิดตัวเองน้องน็อตลูกวันเกิดใครเอา <laughs> คุณครูถามอีกน้องน็อตชอบอะไร น้องน็อตชอบเหตุการณ์อะไรครับ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเที่ยวไหนครับ <laughs> ไปชอบเที่ยวไหน อ้าว ไม่ตอบด้วย น้องกราฟน้องกราฟชอบอะไรมากที่สุด น้องกราฟชอบอะไรลูก
ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อาการสรุปอาการชอบอะไร
ครับ
อาการชอบอะไรสรุป
เออ
ไปต่างจังหวัดหรือเปล่า
ว่ายน้ำครับ
อะไรนะ
ชอบไปว่ายน้ำ
ชอบไปว่ายน้ำหมายถึงทำกับครอบครัวนะ โอเค
ใช่ครับไปว่ายน้ำ
เมื่อกี้แม่บอกว่าอาการชอบไปบ้านยายชอบไปต่างจังหวัดหรือเปล่า
ก็อยากไปอยู่ครับ
ก็อยากไปอยู่ สรุป
คร
สรุปชอับวันไหนเนี่ย
บ ครูครับ
ครับลูก
หนูไปแคมป์หนูไปแคมป์ที่ทะเลกับพ่อแม่
เออ สนุกไหม
สนุก
แล้วลมไม่แรงแล้วไปตั้งแคมป์เหรอ หมายถึงเอาเต็นท์ไปตั้ง
ใช่
ไปตั้งเหรอ
พ่อต้องพ่อกับพ่อกับหนูกับแม่อะต้องช่วยกันสร้างบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ ตั้งแคมป์พอบ้านไม่เสร็จก็เข้าไปในแคมป์นอนนอนให้ถึงเช้าแล้วก็ค่อยสร้างบ้านใหม่
อ๋อ โอเค อ่ะ ทุกคนวาดได้เลยค่ะ
หนูต้องเขียนอะไรไหมอ่ะ
อ่ะ น้องก็เขียนสิว่าน้องไปทำอะไรชื่อ น้องจะตั้งชื่อภาพนี้ชื่อว่าอะไร
คุณครูดูภาพหนูไหมล่ะ
อะไรนะ น้องระบายสียังระบายสีด้วยนะ
คุณครูดูภาพหนูไหม ยังเดี๋ยวให้ดูก่อน
ครับ ไหน ไหนแคมป์หนู อ๋อ <laughs> โอ้ย โอเค น้องตั้งชื่อภาพด้วยลูก น้องจะตั้งชื่อว่าอะไรภาพเนี้ย
รู้ไหมว่าหนูหนู
แบตใกล้หมดแล้วครับ
ว่า หนูไปหัดวาดรูปพ่อแม่มาจากไหนรู้ปะ
ที่ไหนครับ
หนูศึกหนูอ่าหัดวาดตั้งแต่เมื่อคืนละ
เออ เก่งมาก ฝึกนะลูก อันไหนไม่ได้ก็ฝึกครับ
หนู หัดของหนูหัดแม่กับพ่อครับ
อย่าลืมหัดวาดครูฝนด้วยนะ
ลูกค้าแบตหมดแล้วครับ
อีกแป๊บเดียวลูก อีกแป๊บเดียว ระบายสีเลยลูก ระบายสีเลย เดี๋ยวถ้าอาร์ตี้หมดยังไงนะ อาร์ตี้ทำให้เสร็จแล้วก็ให้คุณแม่ถ่ายส่งคุณครูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะลูกนะ ถ้าแบตมันหมดก่อนนะ ไหนน้องไนท์ชูขึ้นมา ระบายสีด้วย เป็นสิ่งที่เราชอบเวลาเราวาดเราก็จะยิ้มไปด้วยเนาะลูกเนาะ บางคนวาดไปร้องไห้ไปแสดงว่ามีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ย อ่ะ สำหรับคนที่ทำหน้า ยี่สิบแปด เสร็จแล้วนะคะ ลูกๆดูต่อหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เห็นไหม มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟัง น้องดูในสไลด์ของคุณครูก็ได้ ข้อที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะ คุณครูจะอ่านให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ เพราะเหตุใดในปัจจุบันคนจึงนิยมสร้างบ้านแบบปูนหรือตึกนะคะ เพราะเหตุใดคนจึงนิยมสร้างบ้านด้วยปูนและนิยมสร้างเป็นตึก หนึ่ง เพราะห้ามนำไม้มาสร้างบ้าน สอง เพราะไม้มีจำนวนลดลง สาม เพราะให้ดูสวยงาม เพราะอะไรนะคนถึงจะคนถึงสร้างบ้านด้วยปูนมากขึ้นในปัจจุบัน หนึ่ง เพราะห้ามนำไม้มาสร้างบ้าน สอง เพราะไม้มีจำนวนลดลง สาม เพราะดูสวยงาม ตอบข้อที่ ข้อที่ ข้อที่สองค่ะ เพราะว่ายิ่งเราตัดไม้นะคะ ไม้ก็จะมีจำนวนลดลงนั่นเอง เขาก็เลยนิยมสร้างบ้านด้วยปูนนะคะ เพื่อเป็นการลดการตัดไม้นั่นเองนะคะ
คุณครูครับ
ว่า
ถ้าตอนเลิกเรียนแล้วอาจารย์มีอะไรจะคุยด้วยนะครับอย่างหนึ่ง
ได้ครับลูก อ่ะ ต่อนะคะ ข้อที่สอง สมัยปัจจุบันมีสภาพแวดล้อมต่างจากอดีตอย่างไร สมัยปัจจุบันมีสภาพแวดล้อมต่างจากอดีตอย่างไร หนึ่ง มีรถยนต์มากขึ้น สอง มีแม่น้ำมากขึ้น สาม มีต้นไม้มากขึ้น อันไหนนะต่างจากอดีต หนึ่ง มีรถยนต์มากขึ้น สอง มีแม่น้ำมากขึ้น สาม มีต้นไม้มากขึ้น ตอบข้อที่ ข้อที่
หนึ่งครับ
หนึ่งนั่นเอง เก่งมากนะคะ ตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สาม สมัยปู่ย่าตายายไม่มีของใช้อันไหนนะคะ ข้อที่สามนะ สมัยปู่ย่าตายายไม่มีของใช้อันไหนนะคะ หนึ่ง คันไถนา สอง หม้อดินเผา สาม โทรศัพท์เคลื่อนที่ ตอบข้อที่
สามค่ะ
สามนะคะ สมัยปู่ย่าตายายไม่มีโทรศัพท์มือถือ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อใดเป็นเครื่องใช้ที่ให้แสงสว่างในอดีตนะคะ อันไหนเป็นเครื่องใช้ที่ให้แสงสว่างในอดีต หนึ่ง ตะเกียงเจ้าพายุ สอง หลอดไฟ สาม โคมไฟ ตอบอันไหนนะ
ครูไฟค่ะ
อดีตนะ อดีตนะ
ครูไฟค่ะ
อดีตคือ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งนะ ตะเกียงเจ้าพายุนะคะ คือของที่ใช้ในอดีต ที่คุณครูบอกว่าที่เขาใช้จุดไฟไงมีน้ำมันเขาเรียกว่าตะเกียงเจ้าพายุนะคะ ส่วนโคมไฟส่วนมากจะอยู่บนหัวเตียงลูกๆอ่ะ นะ อันนี้เขาถามในอดีตนะคะ ต่อมาข้อที่ห้า
โคมไฟครับครู
ครับ ข้อที่ห้าข้อใดเป็นพาหนะสมัยปู่ย่าตายายก็คืออะไรปู่ย่าตายายขี่อะไรในสมัยอดีตนะคะ กอไก่หนึ่งจักรยานยนต์ สองรถไฟฟ้า สามเกวียน ตอบอย่างมั่นใจ
เรียนเรียนค่ะเรียน
เกวียนนะคะ คุณปู่คุณย่าขี่เกวียนนะคะ หน้าถัดไป ทันไหม ข้อที่หก ข้อใดเป็นลักษณะการทำนาในอดีต คนในอดีตทำนาอย่างไรนั่นเอง หนึ่ง ใช้กระบือไถนา สอง ใช้รถเกี่ยวข้าว สาม ใช้รถไถนา คนในอดีตทำนาแบบไหน
ใช้รถ ใช้กระบือค่ะ
ใช้กระบือไถนานะคะ สมัยก่อนยังไม่มีรถไถนาและยังไม่มีรถเกี่ยวข้าว จะใช้ควายนะคะ หรือว่ากระบือนั่นเองไถนา จะใช้แรงงานสัตว์อยู่นะคะ
คุณครูหาเสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อใดเป็นผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆตามกาลเวลา ข้อใดคือผลดีนะลูกนะ หนึ่ง อากาศเสีย สอง การเดินทางสะดวกรวดเร็ว สาม การอพยพเข้ามาอยู่ในเมือง อันไหนคือผลดีคะ
การเดินทางสะดวกรวดเร็วค่ะ
อ่า ข้อที่สองนะคะ การเดินทางสะดวกรวดเร็ว เขาถามหาผลดีนะลูกนะ เขาไม่ได้ถามหาผลเสียนะ ข้อที่แปด เหตุข้อใดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ อันไหนเกิดขึ้นในอดีต หนึ่ง เดือนหน้าพ่อจะได้เลื่อนตำแหน่ง สอง สัปดาห์หน้าจะไปเที่ยวทะเล สาม พี่สาวแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว อันไหนเกิดขึ้นในอดีต
ข้อที่หนึ่งปีที่แล้วค่ะ
อ่า ปีที่แล้วแสดงว่าผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เดือนหน้าคือยังมาไม่ถึงนะคะ สัปดาห์หน้าก็ยังมาไม่ถึง แสดงว่าเป็นอนาคต ส่วนที่เป็นอดีตก็คือพี่สาวแต่งงานเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง ข้อที่เก้า เหตุการณ์ใดมีผลกระทบในทางที่ดีต่อนักเรียนนะคะ ในทางที่ดีต่อลูกๆนะ เหตุการณ์ไหนนะคะ หนึ่ง ปู่ขายที่ดินนำเงินมาเล่นการพนัน สอง แม่เก็บออมเงินจากการทำงาน สาม พ่อดื่มสุราเป็นประจำ อันไหนเป็นผลดีต่อลูกๆคะ
ข้อสาม
ใครตอบข้อสามยกมือ ฟังดีๆ อีกหนึ่งรอบก่อนจะตอบ เหตุการณ์ใดมีผลที่ดีต่อนักเรียน ผลดีนะ หนึ่งปู่ขายที่ดิน
ข้อ ข้อที่สามค่ะ
ฟังก่อน ฟัง ฟัง ข้อใดเป็นผลดีต่อนักเรียน
ข้อสาม
หนึ่ง ปู่ขายที่ดินนำเงินมาเล่นการพนัน สอง แม่เก็บเงินจากการทำงาน สาม พ่อดื่มสุราเป็นประจำ
ข้อสองค่ะ
เมื่อกี้ใครตอบข้อสาม หืม พ่อดื่มสุราเป็นประจำนี่มันดีต่ออนาคตหนูใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ตอบแบบความมั่นใจข้อสามค่ะว่าสั้น ไม่ใช่นะ เขาตอบข้อที่สองก็คือแม่ต้องเก็บเงินจากการทำงานเพื่อให้ลูกๆมีอนาคตใช่ไหม บางคนเมื่อกี้ตอบคุณครูมา ดื่มสุราเป็นประจำค่ะ จะไปกินกับพ่อหรือไง หืม ต่อไปสุดท้ายจ้า ข้อที่สิบลูก เหตุการณ์ใดเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกตั้งใจเรียนนะคะ การที่ลูกตั้งใจเรียนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สอบได้คะแนนที่ดี สอง เรียนซ้ำชั้น สาม สอบตก
ข้อที่หนึ่งค่ะคุณครูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งค่ะคุณครู
ข้อที่ หนึ่งนะคะ ใครที่เรียนเก่งๆ ตั้งใจเรียนก็จะสอบได้คะแนนดีเป็น number one ของห้อง ส่วนคนที่ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือไม่อ่าน สอนไม่ฟัง อยู่ปหนึ่งต่อนะจ๊ะปีหน้า เสร็จไหม เสร็จแล้วเก็บได้เลย เก็บได้เลยค่ะ คุณครูปิดสไลด์ได้เลยไหมลูก
ปิดได้เลย
ปิดได้เลยนะ
ปิดได้เลยได้เลยครับ
โอเค เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตปล่อยก่อนเวลาเพื่อเป็นวันศุกร์แล้ว คุณครูจะให้ลูกๆไปเคลียร์งานให้เรียบร้อย เพื่อที่จะนำมาส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ เช็คคำศัพท์ให้เรียบร้อย เช็คเอกสารให้เรียบร้อยว่าครบทุกวิชาหรือเปล่า เอกสารชิ้นงานติดเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ วันนี้เช็คงานให้เรียบร้อย คุณครูขออนุญาตปล่อยก่อนเวลา สิบ นาที โอเคไหมคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไหว้สวยๆหน่อยไหว้สวยๆหน่อย
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะคน
สวัสดีค่ะเจอกันวันจันทร์นะคะ
สวย
ลูกๆ